สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถบดเก้าล้อยางนะครับมานำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถบดของยี่ห้อ SAKAI นะครับอ่า SAKAI นะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น TS สองร้อย นะฮะอ่า SAKAI TS สองร้อย นะฮะตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มเป็น rare item แล้วนะฮะเพราะว่าเก้าล้อยางแบบนี้เนี่ยค่อนข้างหาได้ยากแล้วนะครับในญี่ปุ่นนะเพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการเลิกผลิตเก้าล้อยางแบบนี้ไปแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังหานะครับหรือว่ากำลังตามหาเนี่ยตัวนี้เนี่ยต้องรีบจัดรีบจองเลยนะครับอ่าเป็น rare item แล้วนะฮะเดี๋ยวดูสภาพยางกันก่อนนะครับสภาพยางด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่ามาสวยพร้อมใช้เลยนะฮะสภาพยางถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ TS สองร้อย นะฮะ อ่าสภาพรอบคันก็ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้นะครับมีชุดหลังคงหลังคามาให้พร้อมนะครับนี่นะฮะไม่ต้องเอาไปแล้วก็ไปนั่งสร้างหลังคาเองนะครับตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้พร้อมเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ตามสไตล์รถบดเจ็ดล้อไม่ใช่เจ็ดล้อขออภัยรถบดเก้าล้อนะฮะยางด้านหน้าของเขาจะมีสี่เส้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีห้าเส้นแบบนี้นะครับสภาพยางด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่า TS สองร้อย นะฮะตัวแรนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะสภาพรอบคันถือว่าสวยนะครับโอเคอันนี้เป็นสภาพรอบคันของเขานะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูสภาพด้านบนนะฮะที่ด้านบนครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับไปไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตานะฮะที่ด้านบนครับของเจ้าตัวรถบด SAKAI TS สองร้อย คันนี้นะฮะเนี่ยนะครับชุดสยงสยางเนี่ยเขาก็มีมาให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็หน้าตาที่ด้านบนขับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเลยนะครับอ่าตามสายรถเอ่อรถบด TS สองร้อย แบบนี้เลยนะฮะเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะโอเคเดี๋ยวมาเปิดเครื่องยนต์ดูกันนิดนึงนะครับ นะฮะ อ่าเครื่องยนต์เนี่ยเปิดมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเอ่อเครื่องยนต์เหมือนกับหกล้อสิบล้อบ้านเราเลยนะฮะตามสไตล์รถบด SAKAI นะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ ISUZU หก บี ดี หนึ่ง นะครับแน่นอนเครื่องยนต์ ISUZU แบบนี้เนี่ยก็จะประหยัดนะครับอะไรหาง่ายมีราคาถูกนะครับอ่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้เนี่ยอะไรหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาถูกนะครับตามสไตล์ ISUZU นะฮะเด่นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับอ่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์ระบบเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีมากๆเลยนะครับอ่าฟังเสียงเนี่ยสนอเพราะหูมากเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะฮะเครื่อง หก บี ดี หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นหกสูบนะและนี่ก็คือในส่วนของสภาพด้านบนนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเจ้าตัว TS สองร้อย คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถบด SAKAI TS สองร้อย คันนี้นะฮะก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบเต็มสูบเต็มระบบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อในการประกอบการตัดสินใจนะนี่นะฮะคันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็น rare item อีกตัวนึงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ารถบดเก้าล้อแบบนี้เนี่ยหาได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับสมัยนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับก็รีบจัดรีบจองได้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถบดเก้าล้อยางนะฮะ SAKAI TS สองร้อย คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ